เฮ้ย กะจะว่ามาเดินป่าซะหน่อย หลงทางเฉยเลย ว่าแต่ ที่นี่แอบขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย เราลองหาทางกลับไป เดินถอยหลังมันน่าจะดีกว่า เฮ้ย นั่นมันอะไรน่ะ อืม มันไม่ใช่ต้นไม้ หรือมันคือต้นไม้ อาจจะเป็นต้นไม้นั่นแหละ เดี๋ยวลอง เออ มัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมันตัว อะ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  อะไรวะเนี่ย เออ อ้อ Strange Forest ป่าแปลก บ้านของผีดุ รีเมค ตอนที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นของความน่ากลัว และอันตรายต่างๆ ดูสิ มีคนตายอีกแล้ว ฉันสงสัยมากเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันว่าอาจจะเป็น สัตว์ป่าก็ได้มั้ง ใช่ ทีโอพูดถูก อาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้ อืม มันก็จริงอย่างที่ทีโอพูดนะแคคตัส แต่ว่า สัตว์ บ้าอะไรวะเนี่ย สามารถตัดหัว คนได้ เรื่องบังเอิญเหรอมั้ง แล้ว มีกี่ศพแล้ว ห้าศพแล้วในเดือนเนี้ย เอาจริงเรื่องดราก้อนฟูดเราไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ ใช่ แต่ว่าฉันสงสัยจริงๆน่ะ เอาเป็นว่า เจอกันเย็นนี้ จุดนี้แหละ เออ ก็ได้ เอาก็เอาวะ แต่ถ้านายตายฉันไม่รับประกันนะว่าศพนายจะไปถึงญาติพี่น้องน่ะ ไม่ตายหรอก มันคงน่าจะแค่อะไรบางอย่างละมั้ง ตอนเย็น โถ่เว้ยเมื่อไหร่พวกนั้นจะมา เฮ้ยดราก้อนฟุตเอาไงแคคตัส มารอนานแค่ไหนแล้วล่ะ สักพักนึงแล้วแหละ แล้วเห็นทีโอไหม ไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยว นู่นไง ใช่ไหมเฮ้ยหวัดดี โทษทีที่มาช้า เอาเป็นว่าเราไปเลยดีไหม โอเค อืม อ่ะแล้วพวกเราเปิดไฟฉายไว้เลย ไปดีกว่า เดี๋ยวทุกคนหยุดก่อน นั่นอะไรน่ะ อืม เออมันคืออะไรนะ อืม ดูเหมือนจะเป็นจดหมายนะ จดหมายอะไรเหรอ มันเขียนว่า ได้โปรดออกจากป่านี้ ป่านี้มันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิด ถ้ามันปรากฏตัว ทุกอย่างในป่านี้จะถูกเปลี่ยนแปลงเวลาเป็นเที่ยงคืน ทำให้ทุกคนตาย สิ่งนั้น นามว่าอีเตอร์ โถยไร้สาระ ไม่มีอะไรหรอก นั่นน่ะสิ ไปดีกว่าพวกเรา เอ๊ะรอฉันด้วย ไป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 เฮ้ย อืม เราเดินมาไกลแล้วเนี่ย ฉันว่าพวกเรากลับกันเถอะ อย่าพึ่งเลย มันก็ยังไม่ดึกเท่าไหร่หรอก ทุกคน ฉันรู้สึกแปลกๆอะ มันเริ่มน่ากลัวขึ้นแล้ว ตั้งแต่จดหมายนั่น จดหมายนั้นมันก็แค่จดหมายอะไรสักอย่างไม่รู้แหละ เราอย่าเพิ่งสนใจเลย โอเค เดี๋ยว นี่มัน ทำไมบรรยากาศมันมืดลงแบบไวอิฉับพลัน เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เดี๋ยว มันเป็นไปไม่ได้ อะไรเหรอ เกียว ด้านหลังพวกนาย ฮะ เดี๋ยว พวกนายเป็นไรเนี่ย ฉันเริ่มกลัวแล้วนะ เดี๋ยว แคคตัส อย่าถอยหลัง ค่อยๆขยับมาด้านหน้า พวกนายแกล้งอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยว เออ เดี๋ยว นี่มันอะไรวะเนี่ย นี่มันตัวบ้าอะไรวะเนี่ย เอ้ย เอ้ย ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน แคคตัส มัน มันกินแคคตัส ไม่อยากเชื่อเลยว่าข้อความนี้เป็นเรื่องจริง วิ่งก่อนดิ รออะไรนะ เฮ้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย มันไล่มาแล้วไปเร็ว ไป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  เฮ้ย ไปลบ พวกเราไปต่ออย่าหยุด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 ไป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  ทางสลัดมาให้หลุด เดี๋ยวนู่นโขดหิน ดับไฟเราต้องไปหลบ โอเค ไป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  มันไปแล้วแหละ ดี แต่เราจะเอาเงินต่อ ไอ้เจ้านั่น มันมีจริง กระดาษโน้ตไม่ได้โกหก สงสัยเราต้องหาทางออกจากที่นี่เร็วที่สุดแล้วแหละ